สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาน้องพีต้าหรือลูกสาวของเรานะครับไปกินข้าวที่ร้านเอออร่อยนะครับอยู่ที่โซนหนองจอกเป็นร้านอาหารที่ pet friendly นะครับ จะเป็นยังไงมาชมกันได้เลยครับ พีต้า ดูหน้ามาลูก
ตามพีต้ามาได้เลยนะเพื่อนๆ
เส้นทางมาร้านเอออร่อย หากมาจากถนนรามคำแหงให้เข้ามาทางถนนสุวินทวงศ์และตรงมาถึงแยกลำผักชี และให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเชื่อมสัมพันธ์ หลังจากเข้ามาแล้วให้ขับตรงมาเพื่อกลับรถหน้าสนามบางกอกอารีนา ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเอออร่อยกันแล้ว โดยสามารถนำรถยนต์มาได้ จะมีที่จอดให้บริการเป็นจำนวนมาก มาชมบรรยากาศภายในร้านกันได้เลยครับ โดยร้านเอออร่อยจะเป็นร้านอาหารไทยสไตล์สวนอาหารแบบบ้านๆ มีดนตรีสดให้ฟังในช่วงกลางคืน และมีโซนห้องแอร์ให้บริการ หากเรานำน้องหมามาด้วย สามารถนั่งทานโซน outdoor ได้ อากาศเย็นสบายไม่ร้อน และมีพนักงานคอยบริการอย่างดี
มีเมนูไหนพีต้ากินได้ไหมพ่อ สั่งของกินให้พีต้าด้วยนะพ่อ พีต้าอยากกินด้วย นี่มันไอติมวานิลาของโปรดพีต้าเลยนะพ่อ
แนะนำให้มากันเยอะๆครับ อาหารรสชาติอร่อย ไม่ไกลจากโซนมีนบุรีหนองจอกหรือชานเมือง ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมความน่ารักของน้องพีต้าด้วยนะครับ
กดไลค์ให้พีต้าด้วยนะ